เมื่อชีวิตเราคิดถึงแต่อดีต และกังวลแต่ในเรื่องของอนาคต และเราจะมีปัจจุบันที่จะมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จได้อย่างไรคะในอดีตนะคะท่านเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยป่วยเป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน ต้องพบจิตแพทย์อยู่ สอง ปีเต็มนะคะ แล้วก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับพี่ผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเฮ้ยโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง การที่เราซึมคือการที่เราคิดถึงแต่ในเรื่องของอดีต การที่เราเศร้าคือการที่เรากังวลแต่ในเรื่องของอนาคต วันนั้นมันก็เลยทำให้ทันเนี่ยได้คิดได้มีมุมมองใหม่ๆในชีวิตบอกเออจริงๆว่ะคำว่าโรคซึมเศร้าเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงพอวันนั้นนะคะเริ่มปรับเปลี่ยนความคิดชีวิตก็เริ่มเปลี่ยน แล้วเวลาที่ทันเจอปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาในชีวิตนะคะทันจะมีความคิดที่ถามตัวเองขึ้นมามีอยู่สามคำถาม ซึ่งคำถามแรกตอนที่ทันเจอปัญหาเลยคือหนึ่งเลยเราเรียนรู้อะไรจากการที่เราเจอปัญหาครั้งนี้สองเลยถ้าเรากลับไปแก้ไขได้เราจะแก้ไขปัญหาอย่างเงี้ยได้อย่างไรสามเลยเราจะทำอย่างไรให้ชีวิตเราดีขึ้นจากการที่เราเจอปัญหาในครั้งนี้แต่ทุกอย่างนะคะสามข้อนี้มันจะไม่เกิดผลลัพธ์เลยค่ะถ้าคุณมีคำถามแต่คุณไม่ยอมรับกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นการที่เราเจอปัญหามันเป็นเรื่องปกติในชีวิตนะคะถ้าเรายอมรับว่าเออปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วเออรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตมันแย่จริงๆรู้สึกชีวิตมันไปต่อไม่ได้จริงๆเพียงแค่ใจเรายอมรับมันก็วางแล้วค่ะพอเรายอมรับเสร็จปุ๊บเราก็กลับมานั่งถามตัวเองว่าเราเรียนรู้อะไรจากปัญหาที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้และหลังจากนั้นนะคะพอเราถามเสร็จปุ๊บถ้าเราย้อนกลับไปแก้ไขได้เราจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรดีเพราะว่าเราต้องย้อนกลับไปเพื่อที่อะไรเพื่อที่ว่าเราจะไม่กลับไปผิดพลาดในปัญหาในครั้งนี้อีกนะคะและข้อที่สามเลยก็คือเราจะแก้ไขปรับปรุงในเหตุการณ์ครั้งนี้ทำอย่างไรให้ชีวิตเราดีขึ้นและจะทำเมื่อไหร่เริ่มเมื่อไหร่ทันนะคะใช้สามคำถามนี้ตอบตัวเองทุกครั้งในการที่เจอปัญหานะคะวันนี้ถ้าคุณอยากมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะอย่าเอาตัวเองมาคิดแต่ถึงอดีตอย่าไปกังวลถึงแต่ในเรื่องของอนาคตแต่อยู่กับปัจจุบันอยู่กับตอนนี้อยู่กับนาทีนี้และทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดค่ะและเมื่อเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นมาในชีวิตก็แค่ยอมรับมันและเรียนรู้กับมันแก้ไขปรับปรุงพัฒนาตัวเองและทำให้ชีวิตดีขึ้นในทุกๆนาทีแล้วความสำเร็จก็จะเป็นของคุณคุณจะมีชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ในชีวิตแน่นอนค่ะ Thanyanee สวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพ